ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามมาแล้วสำหรับ light novel นะครับ เล่มที่สิบเก้าบทที่สี่การรวมตัวของยักษ์ หลังจากที่ความวุ่นวายในอาณาจักรอินกาเซียได้สงบลงบทก็ได้ตัดมาฝั่งของริมเมอร์โลมิเคเอลก็ได้ตระหนักดีถึงความไร้เดียงสาของตนเองและเขาก็พูดอย่างตรงไปตรงมาในตอนแรกเขาก็คิดว่าริมเมอร์โลก็ไม่สำคัญอะไรเลย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ได้เปลี่ยนไปในช่วงเวลาที่ริมเมอร์โลสามารถเอาชนะเวลกินได้นับตั้งแต่นั้นมามิเคลก็มองริมเมอร์โลเป็นศัตรูและระมัดระวังเขาเป็นพิเศษถึงกระนั้นถ้าตัวเขาได้ต่อสู้กับริมเมอร์โลเองก็จะไม่มีปัญหาอะไรมากนักในการต่อสู้ระยะประชิดตัวแต่ว่าตอนนี้มิเคเอลไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องยอมรับว่าตัวเขาเองไร้เดียงสาท้ายที่สุดแล้วเจ้ามารริมเมอร์โลก็ได้เข้าสู่โลกที่ถูกระงับได้แล้ว มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อนุญาตให้เฉพาะผู้ที่เข้าไปได้จำนวนจำกัดเท่านั้นและริมูรุก็สามารถฝ่าฟันเข้าไปได้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ช่างเป็นคนที่ยากลำบากอะไรอย่างนี้และในขณะนี้มิเคลจึงได้คิดในใจว่าเขาเข้ามาขวางทางฉันเสมอเลยณจุดนี้ไม่มีจุดใดที่จะหยุดเวลาได้มิเคลจึงได้ยกเลิกการหยุดเวลาและก็ตัดสินใจที่จะบดขยี้ริมาโลด้วยพลังที่แตกต่างอย่างท่วมท้น และเหตุผลที่มิเคเอลสามารถหยุดเวลาได้ก็เพราะว่าเขาได้วิเคราะห์ความสามารถของราชาแห่งความอดทนซาเลียวของเวลซาร์ แต่นั่นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับคนที่สามารถจัดการกับอนุภาคข้อมูลได้ตามความต้องการเนื่องจากการศึกษาไว้ก็จะใช้พลังที่ไม่จำเป็นพวกเขาเองจึงได้ตัดสินใจว่ามันก็จะมีประโยชน์มากที่เขาจะต่อสู้อย่างตรงไปตรงมาอันที่จริงมิเคลก็ยังคงได้รับพลังอันยิ่งใหญ่มาจากปัจจัยของมังกรที่แท้จริงทั้งสองตัว และร่างกายของมิเคลนั้นก็ได้รับการเสริมความแข็งแกร่งจนถึงจุดที่อยู่ยงคงกระพันได้เลยแต่ว่าเขาก็เต็มไปด้วยพลังงานและนั่นมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดมิเคเอลซึ่งเหมาะสมกับหัวหน้าของ Ultimate Skill สายเทวทูตและก็ยังคงสามารถแสดงพลังทั้งหมดที่เขาได้วิเคราะห์และได้รับมาอย่างเต็มที่จากราชาแห่งความอดทนซาเลียวของเวลซาร์ดแนวคิดของการตึงก็ทำให้เขามีการป้องกันที่ไม่มีใครเทียบได้และทรงพลังที่สุดความสามารถของมันก็ไม่ได้ทรงพลังอะไรเท่ากับ ผู้พิทักษ์ปราสาทแต่ว่ามันก็มีประโยชน์มากกว่าตรงที่มันสามารถใช้การโจมตีพร้อมกันกับการป้องกันได้ยิ่งกว่านั้นแนวคิดเรื่องของการตึงมันได้ทำให้เขามีความสามารถในการหยุดเวลา ในขั้นสูงสุดตราบเท่าที่เขายังคงมีพลังนี้อยู่ราวกับว่ามิเคลก็จะไม่มีวันได้พ่ายแพ้ และอีกหนึ่งอย่างของความสามารถของเขาก็คือ ราชันแห่งการกุศลลาเกลของเวลกิน ซึ่งได้อวดความสามารถในการโจมตีขั้นสูงสุดข้อมูลจาก ราชันผู้บริสุทธิ์เมตาตอนที่เขาได้ดึงมาจากเลออนมันก็มีประโยชน์อย่างมากในแง่ของประสิทธิภาพการใช้งานของพลังงาน แม้แต่อำนาจที่เขาได้ให้ยืมแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ก็ยังคงอยู่ในระดับจำกัดของมิเคเอล มิเคลก็สามารถจัดการกับทักษะได้ตามที่เขาต้องการ เช่นเดียวกันกับที่เขายังคงมีอำนาจ การปกปิด จากอาริโอสราชันแห่งการลงโทษเซนดันพล สำหรับมิเคลแล้วมันได้มาถึงสถานะดังกล่าว การดำรงอยู่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามิเคลก็สามารถเอาชนะการต่อสู้ใดๆได้ตราบเท่าที่เขายังคงมีพลังนี้อยู่ แต่ผลการต่อสู้ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด เขาได้เคยพ่ายแพ้ให้กับผู้กล้าคุโรเอะแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่การดำรงอยู่คู่ขนานของเขาเท่านั้น แต่ร่างคู่ขนานของเขาก็มีพลังน้อยกว่าร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเขาเอง มิเคลในปัจจุบันก็คือสมบูรณ์แบบและพลังงานที่หายไปของเขาก็ได้ถูกเติมเต็มในความเป็นจริง และมันก็มีความเหลื่อมล้ำมากกว่าสิบเท่าระหว่างมิเคเอลและจอมมารริมารุที่อยู่ต่อหน้าเขา มิเคลจึงได้มั่นใจเลยว่าไม่มีอะไรจะเสียในตอนแรก มิเคเอลที่จริงจังก็คงจะสามารถเอาชนะกองทัพของโอเปร่าได้อย่างง่ายดาย เมื่อเขาได้พิจารณาว่าการเอาชนะจอมมารริมารุมันก็เป็นเรื่องของการส่วนตัวที่น่าจะเป็นเรื่องง่ายๆ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างนั้น ในตอนนั้นมิเคลก็ได้คิดในใจว่า ผู้ชายคนนี้เขาเป็นสัตว์ประหลาด มิเคลก็ได้ยอมรับจากก้นบึ้งของหัวใจ จากทุกการโจมตีที่เขาได้โจมตีไปที่จอมมารริมารุมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ แม้แต่อัตราการเร่งพระคาร์ดินัลเวิลด์ของมังกรเพลิงเผาผลาญเวลกิน ซึ่งมิเคลได้ปลดปล่อยออกมาด้วยเจตนาที่ร้ายแรง ที่หมายจะสังหารริมารุให้ตายในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว มิเคลก็แทบจะไม่เชื่อสายตาของตนเอง ทันทีที่เขาได้สูญเสียความได้เปรียบอย่างท่วมท้นในการหยุดเวลา มิเคลก็ไม่มีทางโจมตีริมารุได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไป เมื่อมาถึงเวลาที่เขาได้รู้เรื่องนี้ การต่อสู้ก็ได้รับการตัดสินแล้ว ในขณะนั้นจึงได้มีเสียงพูดว่า อืม การโจมตีทั้งหมดนี้ก็เข้าใจได้ง่ายมาก แค่นี้มันก็พอแล้ว ฉันรับมือได้ ในขณะที่มิเคลก็คิดว่าริมารุก็กำลังพึมพำอะไรบางอย่าง ระดับภัยคุกคามของริมารุก็ได้เพิ่มขึ้นหลายระดับ ดวงตาของเขาได้กลายเป็นสีทอง ริมารุไม่ใช่ศัตรูที่เขาจะเข้าไปถึงได้สำหรับมิเคเอล อีกต่อไปในขณะนี้ ถ้าเขาไม่สามารถโจมตีได้ มิเคเอลก็จะไม่สามารถป้องกันหรือว่าอะไรได้ การกระทำเพื่อทำให้บางสิ่งบางอย่างมั่นคง หรือว่ามั่นคงให้มากที่สุด หรือว่าขบวนการที่จะรักษาให้มาเสถียรภาพเอาไว้ ณ ตอนนี้มิเคเอลไม่สามารถทำให้สิ่งเหล่านั้นคงอยู่ได้ ผู้พิทักษ์ปราสาทของมิเคลเองก็ไม่มีผลอีกต่อไป แต่มิเคลก็ยังคงมีราชันแห่งความอดทนซาเรียลหรือว่ากาเบรียลของเวลซาร์ สาระสำคัญของมันก็คือการตรึงและได้รับซึ่งการป้องกันที่สมบูรณ์แบบและด้วยเหตุนี้มิคาเอลจึงได้เปิดใช้งานผนึกหิมะเพื่อให้ความชื้นในชั้นบรรยากาศได้จับตัวกันเป็นก้อนมิคาเอลได้ทุ่มพลังทั้งหมดของเขาลงไปเพื่อที่จะสร้างวัตถุที่ทำลายไม่ได้ซึ่งมันได้พันรอบตัวของมิคาเอล อย่างไรก็ตาม เขาก็ได้ยินเสียงของริโมโรเอ๊ะสิ่งนี้มันก็สามารถกินได้ด้วยเหรอถามจริงนะ ด้วยเหตุผลบางอย่างริโมโรเองก็ได้รู้สึกแปลกใจที่เขาได้เจาะรูบนหิมะผนึกของมิคาเอล มันเป็นความจริงที่น่าเหลือเชื่อในตอนนั้นมิคาเอลจะได้พูดว่าเจ้าเจ้าทำอะไรลงไปเมื่อกี้เจ้าน่ะพูดว่าอะไรนะ มิคาเอลก็อดทนไม่ได้จึงได้ตะโกนออกมาและริมุรุจึงได้ตอบตามความเป็นจริงริมุรุเลยพูดว่าฉันกินมันเข้าไปแล้วนะ พอได้ฟังเช่นนั้นมิเคลก็ถามอีกว่านี่เจ้ากินไปแล้วเหรอมิเคลก็ยังไม่ได้เข้าใจในคำพูดของริมุรุว่าริมุรุได้ทำอะไรลงไปและในตอนนั้นริมุรุก็พูดอีกว่า อืมใช่เมื่อกี้น่ะนายพูดว่าอะไรนะนั่นคือความสามารถของฉันและฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะกินผนึกหิมะได้เช่นกันแต่ฉันเองก็เดาว่ามันก็คงจะเป็นไปได้ถ้านายลองในตอนนั้นมิเคลจึงได้คิดในใจว่ามันเป็นไปไม่ได้มิเคลก็ได้รู้สึกประหลาดใจ และมิเคลจึงได้ตะโกนกลับไปว่านี่เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องบ้าอะไรมิเคลจึงได้รู้สึกหงุดหงิดอย่างมากและเขาก็ได้ตะโกนออกไปมิเคลเขาได้เคลื่อนไหวตามพื้นฐานของการตัดสินที่มีเหตุผลตลอดมาและนั่นก็คือเหตุผลที่มิเคลไม่สามารถ เพียงแค่พยักหน้าให้กับเรื่องราวที่ไม่มีเหตุผลเช่นนั้น แต่ผลลัพธ์มันก็ล้วนมีความสำคัญมิเคลก็ไม่ได้ไร้ความสามารถที่จะเพิกเฉยต่อความเป็นจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของเขาแล้วมิเคลเขาก็คิดว่าเขาควรจะทำอย่างไรวิธีการโจมตีทั้งหมดของเขาก็ถูกทำให้เป็นกลางไปหมดแล้วและการป้องกันของเขาก็ควรจะหายไป และทันใดนั้นจึงได้มีเสียงกระซิบเบาๆมาว่าเจ้าควรจะหนีไป เสียงกระซิบเบาๆมาได้กระซิบกระซาบอยู่ในขณะเดียวกันและมันก็มีอย่างอื่นที่แนะนำกับมิเคลว่าเขาควรจะค้นหาข้อมูลที่นี่แม้ว่าจะด้วยเวทีใดมิเคลก็มีการดำรงอยู่คู่ขนานดังนั้นแม้ว่าเขาจะพ่ายแพ้ณที่นี้เขาก็สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ในความเป็นจริง เนื่องจากเขาก็ได้ถ่ายโอนพลังของเขาไปยังเฟลเวย์ จึงสามารถโจมตีเขาได้แม้ว่าจะไม่ประมาทก็ตามอย่างไรก็ตามจอมมารริมูรุก็ได้เข้าใจยากเกินไปและการหลบหนีของมิเคลนั้นก็ได้ถูกขัดขวางเอาไว้แล้วและในขณะนั้นมิเคลจึงได้ยินเสียงอะไรแปลกๆดังขึ้นมาอีกครั้ง
ฉันได้จำกัดพื้นที่นี้ไว้ที่ พื้นที่ในจินตนาการ ด้วยเหตุนี้มิคาเอลจึงหนีออกจากที่นี่ไม่ได้
มิเคลเขารู้สึกราวกับว่าเขาได้ยินเสียงที่ไม่ได้ปรากฏชื่อ และเขาก็คิดว่ามันไร้สาระแต่ก็เห็นได้ชัดว่ามันก็เป็นเรื่องจริง ถ้ามันเป็นเช่นนั้นมันก็มีเพียงแค่คำตอบเดียวเท่านั้น ไม่จำเป็นจะต้องกังวล ถ้าเขาไม่สามารถเอาชนะจอมมารริโมโรได้ที่นี่ มันก็คงจะไม่มีทางเป็นไปได้ที่เขาจะเอาชนะจอมมารริโมโร และมิเคลจึงได้พูดว่า เฮ้อ ในกรณีนี้ฉันเองก็ควรจะตอบว่า ฉันจะแสดงให้เจ้าได้เห็นว่าข้าได้จริงจังแค่ไหน มิเคลได้ประกาศออกมาเช่นนั้น และพยายามที่จะเรียกดาบที่ไม่ได้อยู่ในมือเขาในตอนนี้ แต่เป็นดาบที่ทรงพลังที่สุดในสมัยที่เขายังคงเป็นสกิลและเคยสร้างมันขึ้นมา มาเถิดเทวา ใช่แล้วดาบเทวาก็คือดาบเล่มเดียวกันกับที่ลูดาร่าได้เลือกออกมาก่อนหน้านี้ ดังนั้นจึงไม่ได้มีเสียงตอบกลับมาจากดาบเล่มนั้น เพราะว่าลูดาร่าเจ้าของดาบที่แท้จริงได้ใช้มันไปแล้ว ไม่มีทางที่มันจะตอบสนองต่อเสียงเรียกของมิเคเอล ผู้ซึ่งเป็นเพียงแค่เจ้านายจอมปลอมเท่านั้น ถ้าเขาสามารถใช้การดำรงอยู่คู่ขนานได้เหมือนอย่างที่เวลกินได้ทำ มิเคลก็จะสามารถเข้าใจโลกตามที่เขาได้มองผ่านสายตาของเฟลเวได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่ามิเคลจะโอนฟังก์ชันนี้เป็นความสามารถ แต่ก็ไม่สามารถ synchronize ได้อย่างสมบูรณ์ มันเป็นเหตุผลสำหรับความล้มเหลวนี้คือมิเคเอลเขาได้คิดว่ามันก็จะไม่มีปัญหาอะไรในการแลกเปลี่ยนข้อมูลในภายหลัง และทันทีที่มันเกิดขึ้น มิเคลก็ได้ใส่พลังงานศักดิ์สิทธิ์ลงไปในดาบของเขา ปฏิกิริยาของริมูรุก็คือ ฮะ ริมูรุเองก็ไม่ได้เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขาเองก็พร้อมที่จะโต้ตอบด้วยดาบของเขาเอง ในตอนนั้นริมูรุจึงได้พูดว่า อืม แล้วดาบเทวาล่ะ ริมูรุที่คอยเฝ้าระวังดาบที่มิเคลได้เลือกมาอยู่นั้น แต่แล้วมันก็ไม่ปรากฏขึ้นมา เขาจึงได้สงสัย และเขาจึงได้พูดออกมาอีกว่า เออ ไม่เป็นอะไรครับ งั้นก็ดีแล้วล่ะ แต่ ริมูรุเองก็ไม่ค่อยมั่นใจอะไรนะ แต่ว่าสีหน้าของเขาเองก็ได้กระชับขึ้น เมื่อการปรากฏตัวของมิคาเอลได้เพิ่มพลังยิ่งขึ้น หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนจึงได้เข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งสุดท้าย เมลสแลดมิเคลก็สามารถควบคุมร่างกายของลูลาล่าได้อย่างเชี่ยวชาญ การฟาดฟันดาบของเขาแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่มิเคเอลในปัจจุบันจะสร้างเทคนิคที่ทรงพลังที่สุดของลูลาล่า และนั่นก็คือโนวาเบดที่ลูลาล่าได้ใช้กับเฟลเวไปก่อนหน้านี้ แต่เขาเองก็สามารถใช้ดาบที่ทรงพลังที่สุดได้อย่างเต็มที่ เทคนิคต่างๆที่เขาควบคุมจิตวิญญาณ นอกจากนี้เขาเองก็ยังเชี่ยวชาญในด้าน Disintegration เวทมนต์สลายตัว และเลือกใช้เทคนิคดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือธรรมชาติ Over Blade สำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้ ในทางกลับกันจอมมารริมูรุก็ได้แสดงการเคลื่อนไหวที่เขาซ่อนเอาไว้อยู่ของเขา โดยไม่ลังเลใจใดๆ การล่มสลายของโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงนับพันผีบานราวกับว่ามันก็เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้ที่กำลังจะพังพินาศในไม่ช้า ริมูรุได้ทรงเปิดเผยความสามารถของเขาในที่นี้เป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้เห็นแก่ตัว เป็นเทคนิคที่น่าสะพรึงกลัววิถีของดาบได้เปลี่ยนเป็นนับพันเปลี่ยนไปหลายพันทิศทางได้เฉียดเสียศัตรูด้วยการเคลื่อนไหวที่เข้าใจยากพลังของมันก็ไร้ที่ติและมันก็ได้กระจัดกระจายไปหาเป้าหมายมันเป็นเหมือนกับดอกไม้บานดอกไม้ไฟ การโจมตีของริมุรุก็อยู่นอกขอบเขตของมนุษย์และมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้สำหรับจอมมารความแข็งแกร่งของมังกรที่แท้จริงกับความยืดหยุ่นของสลามมันต้องทำให้เขาสามารถบรรลุเทคนิคดาบที่เข้าใจยากนี้ได้ มิเคลที่ได้รับการโจมตีของริมุรุจึงได้คิดในใจว่ามันจบแล้วข้าแพ้แล้วมิเคลก็ได้ตระหนักว่าร่างกายของเขาก็กำลังจะพังทลายและก่อนที่เขาจะมีเวลาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในตอนนั้นก็ได้มีเสียงพูดว่า แล้วนายน่ะมีคำพูดสุดท้ายหรือไม่ ริมุรุก็ได้ถามมิคาเอลและมิคาเอลเองก็ยอมรับความพ่ายแพ้และคิดอยู่ในใจเขาเองก็จะพ่ายแพ้ได้อย่างไรในเมื่อเขาเองก็ทำผลงานได้อยู่เหนือกว่าที่พวกเขาได้ทำทุกๆด้าน แต่ว่าขณะนี้มิคาเอลก็หาคำตอบไม่ได้และนั่นก็คือเหตุผลที่เขาได้ถามคำถามที่ต่างออกไปแทนที่จะถอนหายใจด้วยความพ่ายแพ้คุณน่ะคุณเป็นใครกันแน่มิเคลก็ได้ถามออกมาเช่นนั้นซึ่งริมุรุเองก็ตอบคำถามของเขาด้วยสีหน้าที่มึนงงอ๋อฉันน่ะเหรอฉันก็เป็นแค่สลาม ในขณะนั้นมิเคลก็คิดในใจว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรจู่ๆมิเคลก็ได้รู้สึกอยากจะขำออกมาแต่เขาเองก็ไม่ได้สนใจในร่างกายที่พังทลายของเขาแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างบางทีมันก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่มีความสุขจู่ๆเขาก็ได้เข้าใจมันก็เป็นความรู้สึกที่เขาไม่ได้รู้สึกตั้งแต่พระเจ้าของเขาได้ทอดทิ้งเขาไป และอัตตาของเขาเองก็ได้เลียนแบบแต่ต่อมาก็ได้มองข้ามไปว่ามันเป็นสิ่งที่เขาไม่เข้าใจและในวินาทีสุดท้ายนี้มิเคลก็ได้เข้าใจในทันทีมันก็เป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเขามิเคลก็ได้เยาะเย้ยกับตนเอง สลามอะไรคุณน่ะก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ผิดปกติและเข้าใจยากเกินไป แต่ยังไงก็เหอะมันก็เหมาะกับคุณคุณเอาชนะฉันได้มานัส อัตราการสลายตัวของมิเคลจึงได้เพิ่มขึ้นเมื่ออนุภาคแห่งแสงได้กระจายตัว และร่างกายของเขาก็กำลังพังทลายขึ้นเรื่อยๆและกำลังจะหายไป และในช่วงเวลานั้นริมุรุก็พูดขึ้นมาอีกว่ารู้ไหมฉันเองก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนายจะต้องใช้เวลาที่เหลือของนายที่จะถามคู่หูของฉันเกี่ยวกับเรื่องนั้นเมื่อริมุรุได้พูดจบการสนทนาของเขาเขาก็ได้วางมือลงตัวของมิเคเอลและกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างไวกอสอาซาโทสนี่มันก็เป็นครั้งแรกในโลกใบนี้ที่ทักษะขั้นสูงสุดและทรงพลังที่สุดได้แยกเขี้ยวของมันออกมา พลังที่ไร้ซึ่งความสงบสุข ผู้กลืนกินได้กลืนกินมิเคเอลไปทั้งหมดและในความเป็นจริงเขาเองก็ได้เข้าใจแล้วว่าพระองค์ผู้สร้างได้ทอดทิ้งเขาไปแล้วและเขาเองก็ไม่ต้องการที่จะยอมรับมันดังนั้นมิเคลจึงได้ดิ้นรนกับมันมาจนถึงทุกวันนี้ แต่สิ่งนั้นมันก็ได้จบลงแล้ว มันอบอุ่นด้วยความสมบูรณ์รอบด้าน มันเป็นสิ่งที่มิเคลได้คุ้นเคย ควรสบายใจ มิเคลจึงได้คิดในใจว่า อ่า เข้าใจแล้วล่ะ มิเคลได้คิดในขณะที่เขาก็กำลังจะจางหายไป บางทีทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ และมิเคลก็รู้สึกว่าตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน มิเคลก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว ในเรื่องนี้มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ และมันก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของแผนการ และมิเคลจึงได้คิดในใจว่า อ่า ความปรารถนาของฉันได้รับการเติมเต็มแล้ว เฟลเว ฉันเองก็ต้องเสียใจด้วยอย่างเดียว ที่ได้ทิ้งนายเอาไว้ยังข้างหลัง จู่ๆสิ่งนั้นมันก็ได้เกิดขึ้นกับมิเคเอล และสติของมิเคลก็ได้หายไปในมิติ และด้วยเหตุนี้มิเคลจึงได้พ่ายแพ้ต่อริเมอรู และนี่ก็คือการต่อสู้ในมุมมองของมิเคเอล ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า